คนไม่ค่อยเยอะนะแต่บ่อสวยครับ ผม สู้ไหมครับวันนี้
สู้ยันเม็ด
ตู้เย็นเม็ดครับ เดี๋ยวเรามา
จะหัวร้อนหรือยังไงก็ว่าไป
ดู ติดตามผลงานนะครับผม ครับผม วันนี้โอ้ควักเหยื่ออะไรมาครับเนี่ย อ๋อเหยื่อ K9 เหมือนตัวนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวดูครับวันนี้จะลุ่งหรือจะอะไรนะครับ ลุ่งแน่นอนครับวันนี้
หยัง
โอ้โห ตัวแรกครับ
ตัวแรกครับ
โบโบ้ฮะ
ไม่โบครับยังไม่โบรอโบก่อน กินตัวนี้บอก ได้กลับไป มาติดฟันคอ
มาแล้วครับอีกหนึ่งตัวฮะ ไออย่างเจ้า สองขอครับ
เต็มปากครับเต็มปาก
เต็มปากครับ เกี่ยวกุ้งครับผม ป่ามันกินกุ้ง ใครมีไส้เดือนบ้าง ป่ามันกินกุ้งใครมีไส้เดือนบ้าง
ยินบุหรี่ไอ้หมดแล้วว่ะ บุหรี่หมดละเครียด เอาอีกแล้ว
เป็นไงครับไหลเต็มปากครับ
ไหลยันตูดครับ
อืม
โอ้ หลิว K9 ใช่ไหมครับ สุดยอดครับสุดยอด
เอ๊ะแล้วไอ้คนระหว่างกลางมันมีอะไรนะ ไม่กินเลย
เป็นไงครับโป
ถามโปครับ ต้องถามโปเองครับ เป็นยังไงวันนี้
ครับสรุปผลงานนะครับเย็นนี้ส่งงานครับ วันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับได้เท่านี้เองครับผม
จัดไป
ครับผม ครับ กับผลงานหลิว K9 ครับ
กินเจ้าลงปลาใช่ไหมกินเจ้า
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ผลงานก็พอกับเธอครับวันนี้
งานของกระเทินครับเนี่ย
โอ้ ไหนขอดูของโปรออสนะครับ
ผลงานกับปางกระตืนครับปางกระตืน
ก็พอได้ครับ ก็พอได้นะครับ
อะไร
พอได้อยู่ครับ
ผลงานปางกระตืนครับ